การวางแผนชีวิต ผมในวิดีโอกับตัวจริงค่อนข้างแตกต่างกันใช่ไหมล่ะครับ ครับ แบบไหนดูดีกว่าครับ ครับ แล้วแต่จะคิดกันแล้วกันครับ ยังไงก็เป็นคนเดียวกันอยู่ดีอะนะ มีหลายคนถามผมบ่อยๆว่าทำไมต้องใส่หมวกกับไว้หนวดด้วยล่ะ เพราะอะไรกันทำไมถึงต้องใส่หมวกกับไว้หนวด แต่เมื่อสักปีที่แล้วผมเคยพูดแบบนี้เอาไว้นะครับ ต่อไปจะมีสื่อมาทำข่าวของผมมากขึ้นเรื่อยๆเลยทีเดียว แล้วถ้าผมอยู่ท่ามกลางผู้คน พวกช่างกล้องคงจะหาตัวผมได้ยากจริงไหมล่ะ ผมเลยคิดว่าควรทำตัวให้เด่นขึ้นหน่อย ก็เลยต้องไว้หนวดใส่หมวก อีกอย่างผมอยากให้ช่างกล้องเห็นว่าผมเป็นคนอาร์ตอาร์ตไม่เหมือนคนอื่นด้วยนะครับ พอคิดแบบนั้นก็ คิดว่า เอ๊ะจะทำยังไงดีล่ะ คงปล่อยไว้เฉยๆไม่ได้ซะแล้ว เลยลองไว้หนวดกับใส่หมวกทั้งที่คนเกาหลีไม่นิยมใส่ด้วยนะครับ พอคิดได้แล้วก็ทำผมทำเพื่อสื่อมวลชนเลยนะครับเนี่ย ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลยแม้แต่น้อยนะ แล้วทีนี้ พอผ่านไปได้สักปีกว่าเนี่ย พวกคุณได้ชมรายการพิเศษตอนอะโทมี่ทางช่อง SBS กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ พอออกทีวีไปก็มีคนหนึ่งมาบอกผมแบบนี้นะครับ เขาบอกกับผมว่า ไม่ว่าท่านประธานจะพูดอะไรออกไปก็สำเร็จได้ตามนั้นทั้งหมด เขาบอกว่าขนลุกไปหมดเลย พวกคุณก็เช่นกัน ถ้าคิดภาพในหัวได้อย่างชัดเจน สิ่งนั้นก็จะสำเร็จตามแบบที่คุณคิดเอาไว้ แต่ว่าคนส่วนใหญ่จะไม่คิดภาพให้มันชัด พอคิดไปสักพักหนึ่งก็ลบภาพเหล่านั้นออกไปซะอย่างนั้น เอาแต่คิดว่าไม่มีทางเป็นไปได้ ฉันเนี่ยน่าจะหาเงินได้50 ล้าน ไม่มีทางสลอกไม่มีทางสายหน้าไปมาสะบัดความคิดออกจนหมดไปเลยนะครับ นี่แหละครับเพราะคุณคิดแค่ชั่วคราวมันเลยเป็นไปไม่ได้นั่นเองนะ แต่ว่าตัวผมมั่นใจว่าจะมีผู้สื่อข่าวมาอย่างแน่นอน จะมีผู้คนมากมายมาทำข่าวของผม ผมคิดภาพในหัวอย่างชัดเจนว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมคิดไว้ก่อนหน้าเป็นปี2ปีและความสำเร็จถึงเกิดตามมา พอคิดชัดเจนไว้อย่างนั้นแล้วในความเป็นจริงจะเกิดขึ้นได้ไหมครับ ก็ต้องได้สิครับ ตอนนี้ทุกท่านต้องคิดภาพในหัวให้ชัดเจน ว่าจะได้เป็นเศรษฐีกันแล้ว คืนนี้ต้องคิดภาพมันออกมาครับ ถ้าคืนนี้ในหัวคุณยังคิดภาพให้มันชัดเจนไม่ได้แล้วก็ ห้ามหลับเด็ดขาดนะครับ เพราะถ้าคุณหลับไปตอนเช้าคุณก็ยังเป็นคนจนเหมือนเดิม แต่ถ้าคิดภาพเอาไว้ได้อย่างชัดเจน พอหลับแล้วตื่นขึ้นมาจะเป็นวันที่คุณเกิดใหม่สู่การเป็นเศรษฐีนั่นเองนะครับ ต้องคิดจนกว่าภาพที่จะหาเงินได้เดือนละ50ล้านวอนจะชัดเจนขึ้นมา พวกคุณทุกคนจะต้องทดสอบด้วยตัวเองครับ ความคิดที่ว่าเป็นไปไม่ได้จะเกาะติดตัวคุณที่เอาแต่ปฏิเสธไปตลอด คุณต้องเอาชนะมันด้วยคำว่าเป็นไปได้ ดังนั้น ถ้าคุณเอาชนะมันไม่ได้ คุณก็จะต้องจนไปตลอดทั้งชีวิตของคุณ แต่ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่จน ลูกของคุณก็ต้องจนตามไปด้วยนะครับ มีบางคนที่คิดว่าตัวเองบาปที่ส่งต่อความจนให้ลูกด้วย ใช่ไหมครับ มีคนคิดแบบนั้นด้วยนะครับในบรรดาผู้ที่ได้เลื่อนขั้น พวกเขาพยายามที่จะไม่ทำบาปก็เลยตัดสินใจว่าต้องประสบความสำเร็จ ทุกท่านที่มาในวันนี้ต้องจำใส่ใจเอาไว้เลยนะครับ คุณต้องสร้างตัวคุณที่เป็นเศรษฐีอยู่ภายในหัวของคุณ พวกคุณไม่สามารถทำอะไรกับอดีตได้อีกแล้ว ต่อให้พวกคุณเอาแต่กลุ้มใจและจะช่วยเปลี่ยนอดีตได้ไหมล่ะครับ เปลี่ยนไม่ได้ และต่อให้คุณกังวลเรื่องปัจจุบัน ก็ไม่มีทางเปลี่ยนสภาพปัจจุบันได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตของตัวเองได้ครับ สามารถทำได้ แล้วจะเปลี่ยนได้ยังไงล่ะ คุณต้องล่วงหน้าไปที่อนาคตก่อน อนาคตยังมาไม่ถึงใช่ไหมครับ อนาคตยังมาไม่ถึงใช่ไหม อีกปี2ปี5ปีหรือ10ปียังมาไม่ถึงเลยนะครับ ดังนั้นพวกคุณต้องล่วงหน้าไปที่อนาคตอีก5ปีหรือ10ปี เพราะอนาคตนั้นยังมาไม่ถึงจึงสามารถกำหนดภาพในอีก5ปีได้ตามใจชอบของคุณเลยล่ะครับทุกท่านครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องวาดภาพอีก5ปีหรือ10ปีข้างหน้าเอาไว้ซะก่อน แล้วพอถึงตอนที่อนาคตนั้นเริ่มเข้ามาใกล้ตัวเรา อย่างน้อยสิ่งที่เราวางแผนไว้สิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราสร้างเอาไว้ สิ่งเหล่านั้นต้องเข้ามาใกล้ตัวเรานะครับ แต่ว่าคนเราไม่เคยชินกับการไปสู่อนาคต อาจเพราะไม่รู้หลักการข้อนั้น พออนาคตเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ก็มีแต่อนาคตที่ไม่ต้องการเข้ามาตลอดเลย อนาคตที่ต้องจนก็มาสู่ความเป็นจริง นอกจากความจนแล้วจะมีความแก่เข้ามาใกล้อีก เพราะฉะนั้นทุกคนครับ การที่คุณควบคุมชีวิตของตัวเองและจะสร้างให้ชีวิตเป็นอย่างไรนั้น ถ้าไปแก้ไขที่อดีตก็ไม่มีผลอะไรครับ แต่ก็ยังมีคนพยายามแก้ไขอดีตไม่เลิก คุณต้องลืมอดีตไปทั้งหมด เพราะอะไรครับ ต่อให้คุณกลับไปแก้ไขอดีตก็ไม่มีผลอะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่มีผลเลย คุณเปลี่ยนอดีตได้หรอครับ เปลี่ยนไม่ได้ แล้วคุณต้องทำยังไง นี่คือตัวพวกเรา นี่คืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง ตรงนี้คือปัจจุบัน แล้วนี่คืออดีต แล้วเวลาก็ผ่านไปแบบนี้ ดังนั้นต่อให้เรากลับไปที่อดีตก็เปลี่ยนเราที่เคยจนไม่ได้นะครับ ปัจจุบันก็ยังเปลี่ยนไม่ได้ เราจึงต้องไปที่อนาคตก่อน แล้วจะไปยังไงก็ต้องไปด้วยความคิดไงล่ะครับ ความคิดของพวกเรา จะไปอนาคตหรือจะไปอดีตก็ไปได้หมดตามใจชอบเลย เพราะความคิดไม่ได้ผูกติดกับเวลาครับ ถ้าพูดตามหลักฟิสิกส์แล้ว ถ้าเร็วกว่าแสงนั่นแปลว่าข้ามผ่านเวลาได้นะครับ สมมติว่าแสงผ่านมาที่นี่เมื่อวาน ถ้าอยากตามจับก็ต้องกลับไปเมื่อวานนะครับ แต่ความคิดของเราไปได้ ต่อให้ตัวเราไปไม่ได้ก็ตาม ความคิดเป็นการกระทำทางจิต ซึ่งเร็วกว่าแสงมากเลยนะครับ ทุกท่านครับ ลองคิดถึงสนามที่โรงเรียนประถมสิครับ หมู่บ้านของคุณตอนไปต่างประเทศนะครับ ลองคิดดูนะ คิดกลับไปกลับมาได้ไหมครับ ได้ใช่ไหมครับ ถ้าเร็วกว่าแสงแปลว่าข้ามผ่านเวลาได้ นี่คือนิยามของ Time Machine นั่นเองครับ พวกเรามีพลังนี้อยู่ในตัวนะครับ ใช้พลังพื้นฐานที่พระผู้สร้างประทานให้ แล้วไปที่อนาคตครับ ทุกคนครับ ไปได้เลย เราจะไปอีก 5 ปีข้างหน้าก็ได้ หรืออีก 10 ปีก็ได้ แล้วพวกมันถูกกำหนดไว้แล้วหรือยังครับ ยังเลยใช่ไหมครับ ในอนาคตพวกคุณจะเป็นคนรวยก็ได้ หรือจะเป็นคนจนก็ได้ครับ เพราะแบบนี้เราที่อยู่ในปัจจุบันจึงต้องล่วงหน้าไปสู่อนาคตก่อน อีก 5 ปีข้างหน้าเราจะมีสภาพอย่างไร จะขับรถยี่ห้ออะไร จะมีบ้านแบบไหน จะสามารถแบ่งปันคนรอบข้างอย่างไร จะเป็นคนมีกินมีใช้ได้หรือไม่ เราต้องไปกำหนดให้ชัดเจนที่อนาคตนะครับ สิ่งที่เรากำหนด สิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เราต้องเป็นให้ได้ ต้องทำให้ภาพพวกนี้เข้ามาใกล้เรา แต่เพราะไม่เคยล่วงหน้าไปสร้างอะไรไว้เลย เลยมีแต่สิ่งที่เราไม่ต้องการเข้าหาตัว ความจนก็ถาโถมเข้ามาหาเรา เราก็เลยเอาแต่บ่นเอาแต่แค้นใจกับเรื่องพวกนี้ อย่างน้อยๆเนี่ย ตอนนี้เราควรทำอะไร เราต้องไปอีก5 ปี อีก10 ปีข้างหน้า แล้วเตรียมพร้อมอนาคตไว้นะครับ เข้าใจไหมครับ อย่ายอมให้อนาคตที่คุณไม่ได้สร้างไม่ได้วางแผน ไม่ต้องการมาสู่ความจริงเด็ดขาดนะ ห้ามเด็ดขาดเชียว คุณต้องล่วงหน้าไปก่อนครับ พวกคุณต้องล่วงหน้าไปตั้งแต่คืนนี้ ความคิดทั้งหมดของพวกคุณต้องไปที่ไหนครับ ต้องไปที่อนาคตในอีก3 ปีอีก5 ปีข้างหน้า สร้างสิ่งเหล่านั้นเอาไว้ในใจ ถึงจะสร้างชีวิตที่สมดุลได้ครับ เข้าใจไหมครับ ลองหันไปดูคนอื่นๆบ้างนะ ลองดูทำงานอาสาสมัคร ดูแลคนรอบข้าง ต้องมีความรักและต้องเรียนรู้ ถ้าอยากวาดภาพชีวิตที่สมดุลได้ คืนนี้พวกคุณต้องไปที่3 ปี 5 ปีหรือ10 ปีข้างหน้า แล้ววาดภาพเหล่านั้นเอาไว้ คุณต้องยืนอยู่ที่ภาพในอีก3 ปี อีก5 ปีข้างหน้า ต้องยืนอย่างมั่นคงด้วยนะครับ ต้องยืนอย่างมั่นคงบนความเชื่อ เชื่อในสิ่งที่เห็นไม่ใช่ความเชื่อนะครับ ถึงคนอื่นจะยังมองไม่เห็นแต่คุณเห็นว่าตัวเองมีชีวิตที่สมดุล วาดภาพอีก5 ปีข้างหน้าเอาไว้ และต้องยืนอยู่ตรงนั้นอย่างมั่นคงด้วยนะ ถึงจะเรียกว่ายืนหยัดด้วยศรัทธา แล้วในความเป็นจริงนะครับ ความเป็นจริงที่เราไม่ถูกใจจะเปลี่ยนเป็นสิ่งที่เราถูกใจแทน พูดได้ว่ามนุษย์มีพลังจิตที่สามารถข้ามผ่านเวลาได้นะครับ เข้าใจไหมครับ อนาคตจะไม่เหมือนกับอดีตและปัจจุบัน เพราะมันถูกเปลี่ยนไว้แล้ว และเราจึงเปลี่ยนไปตามที่เราต้องการได้นั่นเองนะครับ ทุกคนครับ นี่แหละถึงทำให้คนเราประสบความสำเร็จ ภาพชีวิตที่สมดุลที่เปลี่ยนไปจริงๆตามที่ใจของเราต้องการ ภาพที่เราหาเงินได้เดือนละ50 ล้าน 70 ล้าน ถ้าวาดภาพนั้นเอาไว้อย่างชัดเจนแล้วก็ต้องยึดมันไว้ให้แน่น จนกว่าภาพอีก5 ปีข้างหน้าจะมาอยู่ตรงหน้า ปัจจุบันของคุณในตอนนั้นก็จะได้เงิน30 50 หรือ70 ล้านจริงๆนะครับ คืนนี้พวกคุณต้องวาดภาพชีวิตที่คุณอยากจะใช้เอาไว้นะครับ วาดไปเลยครับล่วงหน้าไปอีก5 ปีอีก10 ปีข้างหน้า แล้ววาดภาพไว้ให้ละเอียด ต้องไม่ให้ภาพที่วาดลบเลือนไปเด็ดขาด แล้วคนคนนั้นจะประสบความสำเร็จ มันจะเป็นยาที่ช่วยหล่อเลี้ยงพวกคุณ ลองทำธุรกิจอะโทมี่แล้วทำไมเหนื่อยจัง ธุรกิจอะโทมี่ไม่เหนื่อยเลยสักนิดนะครับ คุณแค่ไปบอกว่ายาสีฟันดี ลองใช้ดูสิครับ แล้วก็ไม่ใช่งานที่คุณต้องแบกของหนักอะไรด้วยใช่ไหมครับ ไม่ต้องไปแบกข้าวสาร เอาตัวอย่างไปนิดๆหน่อยๆก็ได้ เหนื่อยแล้วครับ ไม่เห็นเหนื่อยเลยสักนิด ไปพูดอย่างเดียวก็พอครับ ของเราทั้งถูกและดี ให้เขาลองเครื่องสำอาง ให้ลองเฮโมฮิม ให้ลองโสม แค่พูดให้เขาลองนู่นลองนี่มันเหนื่อยตรงไหนเลยครับ ไม่เห็นเหนื่อยเลย เหตุผลที่คุณเหนื่อยเพราะคิดว่าจะเป็นไปได้จริงเหรอ มันจะเป็นไปได้ยังไง ตรงนี้ก็หวั่นไหวไปมาเหมือนแผ่นดินไหวไม่หยุดเลยทีเดียว เพราะคิดว่าทำงานที่เป็นไปไม่ได้ก็เลยเหนื่อยยังไงล่ะครับ ทุกคนครับ แค่ต้องพก tester ไปแนะนำสินค้าเหนื่อยจนทำไม่ไหวเลยเหรอครับ ตะคริวจะกินมือหรือไง ก็ไม่ใช่สักหน่อยไม่ได้เหนื่อยเลยสักติด ไปพูดขายของมันเหนื่อยเหรอครับ แค่พูดออกจากปากก็ได้แล้วซื้อสิดีนะ ไปงานสัมมนากันเถอะ ไปกันแค่นี้มันเหนื่อยเหรอ แต่ทำไมยังบอกว่าเหนื่อย เหนื่อยจนทำไม่ไหวแล้ว อะไรที่ทำให้เหนื่อยแทบตาย อะไรมันยากนักหนา จิตใจตัวเองหวั่นไหวไปเองแท้ๆสติก็หลุดคิดว่าจะเป็นไปได้จริงเหรอ โอ้ยฉันตายแน่ ตัวเองเหนื่อยไปคนเดียวอะโทมี่ไม่ได้ทำให้เหนื่อยสักหน่อยนี่นาจริงไหมล่ะ อย่าแก้ตัวนะครับ อย่าเด็ดขาดเชียวนะ ฮะผมทำให้ทุกคนไม่เหนื่อยแล้ว ผมทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จได้ ถ้าเหนื่อยจนทำไม่ได้ก็คงไม่มีพวกโรยัลพวกคราวหรอกนะครับ ธุรกิจอะโทมี่ไม่เหนื่อยเลย แต่อะไรที่ทำให้เหนื่อย เพราะคุณไม่มั่นใจว่าจะเป็นไปได้ แถมยังหวั่นไหวอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ยังไงเล่า พอหวั่นไหวคุณเลยเหนื่อย อย่าแก้ตัวเด็ดขาดนะ เข้าใจไหมครับ คุณต้องยืนอยู่ตรงนี้อย่างแน่วแน่ คืนนี้กลับไปเขียนไว้เลยนะครับ พอเขียนเสร็จแล้ว ผมมีวิธีให้คุณแน่วแน่กับมันด้วยนะครับ เอาไปให้คนที่ใกล้ตัวที่สุดดูครับ ที่รัก ฉันจะหาเงินได้เดือนละ50 ล้านวอน คุณรอแค่อีก 5 ปีนะ เดี๋ยวฉันซื้อฮุนได EQS ให้ ต่อให้เขาด่าว่าผู้หญิงคนนี้บ้าไปแล้ว จะหวั่นไหวได้ไหมครับ บอกกับลูกเลยครับว่าไม่ต้องทำงานที่ได้เงินแล้วนะลูกนะ พ่อกับแม่จะเตรียมเงินให้ลูกใช้ไปทั้งชีวิตเองนะลูกสุดที่รัก ลูกๆไม่ต้องทำงานที่ได้เงินหรอก บนโลกนี้ยังมีอาชีพที่ไม่ได้เงินแต่มีคุณค่าอยู่อีกมาก ลูกอย่าใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง ลองใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นดูบ้าง ต่อให้เป็นงานที่ไม่ได้เงิน แต่ลองทำงานที่มีคุณค่าด้วยใจดูสักครั้งหนึ่ง และเอาไปประกาศกับคนรอบข้างต่อเลย ฉันจะเป็นคนที่หาเงินได้เดือนละ 30 ล้าน 70 ล้านวอน ไปป่าวประกาศกับเพื่อนๆให้หมดเลยนะครับ เพราะอะไรครับ ถ้าไม่ประกาศให้ทั่วแล้วก็พอคุณเขียนเสร็จคนเดียวเนี่ย พอคุณเขียนเสร็จคนเดียว ต่อไป โอ้ตายแล้ว เอามารองก้นนั่งแล้วคิดว่าตอนนั้นฉันคงบ้าสติแตกไปเอง พอคิดแบบนั้นก็จะรีบทิ้งมันไปทันที เพราะฉะนั้นเลยต้องประกาศให้คนรู้กันทั่วไปเลย พอต่อไปเราต้องเจอความลำบากเราก็เหนื่อยล้าได้นะครับ แล้วเราก็อยากยอมแพ้กลางทาง แต่ลูกสาวก็จะบอกว่าแม่คะ หนูต้องคิดหางานที่ได้เงินแล้วใช่ไหม สติคุณก็จะกลับมา สามีก็จะถามถึง EQS ที่สัญญาไว้ มันจะช่วยยึดให้คุณไปไหนไม่รอด คุณจะต้องประกาศให้ทุกคนรู้ไว้เลยนะครับ ไม่ได้ประกาศเพื่อให้พวกเขาเข้าใจคุณหรอกนะ บางคนพอประกาศแล้วไม่มีใครเข้าใจก็เอากระดาษมารองก้นนั่งขยำทิ้ง เราไม่ได้ทำเพื่อให้คนอื่นเขาเข้าใจนะครับ แต่เราแค่ประกาศเฉยๆนะ เขาจะรับฟังหรือไม่ก็ช่าง แต่เราแค่บอกพวกเขาไว้เฉยๆ ถ้าเรายืนหยัดในศรัทธาอยู่ จะเป็นไปตามนั้นได้ไหมครับ ก็ต้องได้ครับ ดังนั้นถ้าเรายึดมั่นกับความชัดเจนนี้ ร่างกายเราก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย ร่างกายของเราเมื่อครู่ได้ลองทดสอบไปแล้วใช่ไหมครับ ร่างกายจะเปลี่ยนไปตามความคิด ถ้าเรามั่นใจว่าเราเป็นคนที่หาเงินได้ 30 ล้าน 70 ล้าน แล้วล่ะก็สายตาจะเปลี่ยนทันที จะมีเลเซอร์ทะลุออกจากตาเลย เพื่อนๆก็จะตกใจ ไอ้นี่มีของดีอะไร ต้องลองทำตามบ้าง ไม่รู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น เลเซอร์จะทำให้พวกเขาหลง แล้วทำตามคุณนะครับ ความมั่นใจก็จะเกิดขึ้นทั่วละแวกบ้าน นี่ละวิธีหาลูกค้า ดังนั้น คืนนี้ขอให้พวกคุณกลับไปเขียนแผนชีวิตที่เดิมพันด้วยชีวิต ต่อให้ต้องตายฉันก็ต้องทำแบบนี้ให้ได้ ทำให้ผู้คนหลงไหลในตัวคุณให้ได้เลยนะครับทุกคนครับ เข้าใจไหมครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ